มา มาสิ โอ้โหหกมาแล้วสัตว์ โอ้โหเนี่ยกูบอกแล้ว
หนึ่ง สาม หก
ไม่เบิ้ลแม่งก็เข้าห้อยไอ้ห่าอืมมา ยังดีบวกสามร้อย
กับข้าวกับกับข้าว The Fun Factory. กับข้าวกับกับข้าว
กรีสวัสดีกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมเฮียโบโนหนึ่งไม่ก็ตั้งให้กูตั้งเองนะ ก็ วันนี้เราก็อยู่เกมไฮโลไทยเหมือนเดิมนะครับผม มีทุนมา สี่พันแปดร้อย นะมา
ห้า หก
ห้องเล็กๆนะ
หก
ลงทุนน้อยๆบ้างนะมันจะเป็นไง เล่นทุนหนักๆไม่ไหวเครียด เสียแต่ละทีโอ้โหแม่งโคตรจุก ก็ก่อนรับชมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากลองนะมีลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อหมานนะไปลองกันดู ก็มามาดูนะทุน สี่พันแปดร้อย จะร่วงหรือจะรอด อืม เข้าต่ำเอาสิบเอ็ดไฮโล
สอง สี่ ห้า
เล่นยากเลยกูทีนี้ ได้กำไรสัก สองสามพันเราก็เลิกนะ ตั้งเป้าไว้มีทุนมา สี่พันแปดร้อย ก็ สัก เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย หนี เปิดหัวก็เลยเราก็ น่าจะต่ำว่ะ เขาไปสูงเราไปต่ำเลย เกษตรกรชาวสวนอยู่แล้วเราอะร้อย สองร้อย เอา กดผิดโอ้ ไม่ทันนะ นั่นไง
หนึ่ง หนึ่ง ห้า
บวกไหมเนี่ย โอ้โห เอาแม่งบั๊กเหรอวะ อะไรนี่ โอ้ไม่ขึ้นแต่มีสี่พันแปดบวกสองร้อยสองร้อย อะไรวะงงฮ่า ไหลตามไป หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยไป เปิด มวยเปิด เมื่อกี้แม่งบั๊กเหรอวะแม่งไปขึ้นสวย สามโอ้
สาม สาม
สามมาสัมพุทธะไอสัตว์
หก
เอาใหม่เอาใหม่ รอจอบแล้วอันหนักๆดีกว่าเราอะสักไม้หนึ่ง สักไม้ละร้อย ว่าสลับมา สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบ มา ลองดูดิ ต่ำดิ มันต้องลงต่ำดิวะ โอ้มาเบิ้ลโอ้โห
หนึ่ง
บวกไหมเนี่ย
สอง
ทำไมเบิ้ลน้ำมึงเต็มแข้งพูดเลย
สอง
สวยบวกหนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดไป ค่อยๆไต่นะค่อยๆไต่ ค่อยๆไหลไปให้มันท่อประปาแตก อืม สลับไหมวะ จะสลับไหมวะ รอดูดีกว่าวะ ไม่ใจร้อนไม่ใจร้อนเว้ย ตึบ ว่ามันมาสูงอะ สาม อู้ไหลแล้ววะ
สาม สาม สี่
มันไหลแล้วเว้ยไหลแล้วเว้ย ตามเราจะตามต่ำเราจะไหลตามมันนะ เซตเดิมไป ถ้าไม่มาเบิ้ลนี่เกิดแน่นอน ว่าแม่งไม่เบิ้ลแม่งก็ห้อยลูกสูงถึงต่ำอยู่มันก็ลูกสูง กันเราเข้าโต๊ดเว้ย มีโอกาสคูณไปนะ สวย อืมกูว่าแล้วมาเบิ้ล
หนึ่ง หนึ่ง สาม
อืมบวกตั้งร้อยหนึ่ง <laughs> บวกโคตรเยอะเลยสัตว์ กูว่าแล้วไม่ไม่เบิ้ลมันก็เข้าห้อย ไปดูเข้ามาว่าหกจุดยุทธศาสตร์นี่ หนึ่งสอง มา มาสิ โอ้โหหกมาแล้วสัตว์ โอ้โหเนี่ยกูบอกแล้ว
หนึ่ง สาม หก
ไม่เบิ้ลแม่งก็เข้าห้อยไอ้ห่าอืมมา ยังดีบวกสามร้อย กลายละกลายเป็นความจริงละ ได้อีกสักพันหนึ่งเลิก อีกพันหนึ่งแล้วหนีเลย เกมนี้เรารอกันรอ รอดูมัน จอบจอบ ภาคอีสานเขาเรียกจอบ จอบเบิ้งมันจอบเบิ้ง เดี๋ยวมันจะโดนมันจอบหลอย สูงเขาสูงไปเลย อ่ะ โอ้โหสิบเอ็ดไฮโล
หนึ่ง ห้า ห้า
นี่เขาสูงเนี่ยกูรอสวนอยู่ ใบเดียวได้แล้วเลิกเลย ความจริงก็เลิกได้นะ กำไรพันกว่าบาทเลยนะ แต่จริงๆอ่ะถ้า ไม่โลภอ่ะไม่เอาเยอะ ได้แล้วนี่ ทุนน้อยก็เหนื่อยหน่อยวะ สวยสูงไป โอ้ยังอยู่ต่ำว่ะ
สอง
ออกสิบเอ็ดไฮโล
สี่ ห้า
ไม่เบิ้ลเลย ออกสิบเอ็ดไฮโลสองดอกไงนะ ผมแม่นแล้วผมแม่นแล้ว ขอสวนสูงสักไม้ไงวะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบมา สูงเลยท่านี้เขาสูงหน้าเขาสวน เปิด น่ะเสือเข้าต่ำไอ้สัตว์
หนึ่ง สาม หก
กูว่าแล้ว เอาใหม่รอรอ เราดูเกมนี้ ถ้ามันเข้าสูงนะอัดเลยรอบหน้า จัดหนักไปเลย แต่คนไปสูงเยอะอยู่รอบนี้ ปึ๊บ สูงเลย ยังต่ำอยู่ว่ะ โอ้โหเสือเข้าสวยด้วย
หนึ่ง สองสี
เห็นไหม
่
ถ้าหน้าไม่เหมือนกันเนี่ยโห ตัวจ่ายบานเลย ถ้ากูไหลตามนี่ปุ๊บ มึงจะเข้าสวนกูทันที สูงไหม เข้าสูงไหม คนไม่ค่อยลงว่ะตานี้ แต่คนไปสูงเยอะ เออ นี่ละ
สาม
เตรียมตัวเลย
สามหก
กูจะสวนมึงละ ไม่ใช่มึงเสือกสูงเบิ้ลนะฮะ ถ้ามันไหลมันยาวๆอย่างงี้ปุ๊บ ถ้ามีตัวมาสมมตินี่ มันไหลต่ำมาปุ๊บ มีสูงมาปุ๊บ รอบหน้ามันจะกลับมาต่ำอีก มันจะเข้าสลับนะ ลองสังเกตมา ลองดู ออินไปเลย อืม ยังไงสิ มา เปิด อู้ย สูงลิฟต์ไอสัตว์ โอ้ย
หนึ่ง
ยังมีห้อยอยู่
สามห้า
บวกเท่าไหร่ อืม บวกพันสาม พอเลิก มา ก็น่าจะพอนะครับ หกพันห้า ก็กำไรประมาณ เรามาเท่าไหร่ปะ สี่พันแปด ประมาณ เกือบ สองพัน นะ ก็น่าจะพอนะครับผมก็ ทุนน้อยก็ได้น้อยนะ จะไปฝืนเอา มาแค่นี้ไปเอากำไรเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ไม่ใช่นะ ไม่ได้หรอก แพ้ใจตัวเองก่อน ก็วันนี้คงพอแค่นี้นะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับผมก็ ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ
สอง
ก็ เผื่อหมานนะ
สอง สาม
ก็สำหรับนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ